การทำเกษตรสมัยใหม่ในช่วงนี้ เราคงได้พบเห็นหลายแห่งมีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้งานในการดูแลผลผลิตเพื่อความสะดวกสบายในการดูแลแหล่งเพาะปลูก เพื่อลดจำนวนแรงงาน ลดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนั้น บางอย่างอาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสูง ซึ่งเกษตรกรบางรายอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องนี้ ทำให้ทางศูนย์การเรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา จึงได้มีความคิดที่จะพัฒนาเทคโนโลยีมาใช้ในการเกษตรด้วยต้นทุนที่ต่ำแต่มีประสิทธิภาพที่สูง
จุดเริ่มต้นของโครงการนี้หรือเครื่องไม้เครื่องมือนี้คือเริ่มจากความเดือดร้อนของเราเองและเกษตรกรนะครับ ปัจจุบันแรงงานเนี่ยเป็นสิ่งที่หายากมากนะครับ แล้วก็การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วให้รู้ว่าทรัพยากรที่ใช้ไปเนี่ยมันมีการ control ในการใช้หรือว่าใช้น้ำไปเท่าไหร่เนี่ยใช้ปริมาณปุ๋ยอะไรไปเท่าไหร่เนี่ยมันยากมากที่เราจะไปดูและควบคุมให้มันได้ปริมาณที่เหมาะสมกับพืช และอีกอย่างหนึ่งนวัตกรรมเนี่ยเอามาใช้ทดแทนเรื่องแรงงานอย่างที่บอกไว้แล้วนะครับ ว่านวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมรุ่นยุคของปี สองพันยี่สิบ นี่เลย ก็คือลดต้นทุนลดเวลานะครับลดแรงงานเพิ่มผลผลิตและใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าที่สำคัญนะครับ ข้อดีของนวัตกรรมนี้คือราคาถูกมากๆนะครับ เทียบเท่ากับตลาดแล้วนะครับ ราคาถูกลงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เท่า เช่น ถ้าอุปกรณ์ที่เห็นเห็นเนี่ยราคาหลักประมาณ หมื่น สองหมื่น จะลดเหลือประมาณแค่ประมาณหลักร้อยหลักพันทันทีครับ
อุปกรณ์มาอยู่ สี่ ส่วนหลักๆด้วยกัน ได้แก่ ตัวประมวลผลหลักในการเก็บข้อมูล ส่งข้อมูล ส่วนของหน้าจอบ่งบอกสถานะการทำงานต่างๆ ตัววัดอุณหภูมิความชื้นในอากาศ และส่วนสุดท้ายคือตัววัดความชื้นในดิน ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไป และมีราคาที่ย่อมเยา เมื่ออุปกรณ์ทั้งหมดนี้มารวมกัน ก็จะกลายเป็นเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ในการรับส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ทั้งความชื้น อุณหภูมิ ข้อมูลต่างๆ โดยทางผู้พัฒนาได้ทำการเขียนโปรแกรมต่างๆ เข้าไปใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันอีกด้วย
หลักการทำงานก็คือจะมีเซ็นเซอร์ไปตรวจสอบต้นไม้ว่าต้นไม้นั้นมีอุณหภูมิเท่าไหร่มีความชื้นเท่าไหร่นะครับ แล้วปริมาณการใช้น้ำเนี่ยให้ใช้เท่าไหร่ เช่นให้ใช้ ร้อยลิตร ห้าสิบ ลิตร หรือ ยี่สิบ ลิตรเนี่ยเขาจะมีการรู้ว่าเขาจะใช้น้ำไปเท่าไหร่ รวมถึงค่าความเป็นกรดเป็นด่างของพืชก็จะดูแลได้ สามารถผสมปุ๋ยได้ สามารถผสมสารที่เป็นสารจัดการโรคพืช หรือเรื่องของเร่งรากอะไรต่างๆได้หมดครับ ตัวนี้จะควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน ในสมาร์ทโฟนคือในมือถือ ไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนไหนของประเทศ เอาพูดว่าเป็นโลกเลยดีกว่า ที่สามารถต่อในอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยก็จะสามารถที่จะใช้งานโปรแกรมได้ โปรแกรมนี้จะบอกเรื่องอุณหภูมิความชื้น บอกปริมาณน้ำที่มีอยู่ บอกอัตราการใช้น้ำว่าใช้ไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีการแสดงผลของกราฟว่าปริมาณการใช้ในแต่ละวันแต่ละเดือนนั้นเท่าไหร่แล้วนะครับ เราสามารถ control ได้ในระดับที่เป็นอนุภาคเลย เช่นสมมุติว่าผมต้องการให้ลดน้ำประมาณ สิบ ลิตร แล้วก็สามารถที่จะเปิดน้ำให้ลดไป สิบ ลิตร หรือ ยี่สิบ ลิตรได้เลย เด็กรุ่นใหม่ที่จะมาทำเกษตรนะผมมั่นใจว่าเขาจะต้องมีพวกเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาทำนะฮะคือนวัตกรรมเหล่านี้นะครับใน ต่างประเทศเนี่ยใช้กันมาเยอะมากนะครับใช้มาก่อนเราอีก แต่ข้อเสียคือพอมาถึงบ้านเราราคามันแพงมาก พอแพงมากเนี่ยแทนที่เกษตรกรจะลดต้นทุน ลดเรื่องของแรงงานลงแล้วเนี่ยกลับมาเพิ่มเรื่องของไอ้ต้นทุนให้เขาอีก มันก็ตอบโจทย์ไม่ได้นะครับ ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเกษตรกรทั่วไปเนี่ยสามารถประกอบใช้ไม่ยุ่งยากครับ ก็จะมี pattern การประกอบให้อยู่แล้ว แล้วก็เปิดสอนนะครับเรียนรู้จริงๆเนี่ยประมาณวันหนึ่งก็ทำเป็นแล้วนะครับ แล้วสามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดต่อ แล้วก็ใช้กระบวนการนี้ในการในการจัดการแปลงตัวเองได้อย่าง มีคุณภาพครับ
ระบบ Smart Farm IoT ระบบนี้มีการใช้งานจริงและถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย ที่ศูนย์การเรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาถือเป็นแบบอย่างการทำการเกษตรสมัยใหม่อย่างมีคุณภาพ ที่สามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตด้วยการดูแลระบบการเกษตรได้แบบครบวงจร